สวัสดีค่ะโรสนะคะค่ะวันนี้โรสก็จะมาเมาท์โมเมนต์พี่เอิร์ธน้องมิกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้โมเมนต์ที่จะพูดถึงก็คือเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในงานบวงสรวงซีรีส์รีเมคนะคะเรื่องหารักด้วยใจเธอหรือ Find Yourself ที่พี่เอิร์ธนะคะเป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้ด้วยนะคะก็แววมาแล้วแหละว่าแสดงเป็นบทที่ชื่อว่าหยางเป็นครูมหาลัยเนาะก็คืออย่างที่เราคาดเดาไว้ก่อนหน้านั้นแหละก็คือไม่ผิดนะคะพี่เอิร์ธเล่นบทนั้นจริงๆก็จะเป็นบทที่คู่กับน้องเอมม่านั่นเองเนาะแล้วก็ในงานบวงสรวงนะคะก็คือบวงสรวงเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานะคะก็จะมีสัมภาษณ์กับพี่เอิร์ธด้วยนะคะซึ่งจะมีช็อตหนึ่งที่พี่เอิร์ธก็คือเหมือนใจไม่ได้อยู่ที่ตัวเองอะทุกคนแล้วก็พูดชื่อผิดนะคะก็เลยจะมาบอกเล่าโมเมนต์นะคะวันนี้สำหรับโมเมนต์ของพี่เอิร์ธน้องมิกที่จะพูดถึงก็คือโมเมนต์ ดิเอิร์ธหัวใจสหภาพค่ะ อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้แหละว่าเขามีมาสัมภาษณ์พี่เอิร์ธเนาะล่ะก็ถามเป็นไปมายังไงแสดงซีรีส์เรื่องนี้แสดงกับใครบ้างอะไรยังไงซึ่งพี่เอิร์ธเขาก็เล่าแหละเนาะเขาก็เล่าแบบ ก็จะแสดงกับนักแสดงแบบเบอร์ใหญ่ๆหลายคนเลยนะคะก็รู้สึกแบบว่ายินดีมากๆเลยก็อย่างเช่นแบบพี่แอฟทักษอรพี่ก้องสหภาพ <laughs> ทุกคนเห็นอะไรที่มัน ไม่ปกติไหมก้องสหภาพเอ๊ะ
โอ้โหเราเป็นโอกาสพิเศษแล้วก็เป็นโอกาสที่ใหญ่มากๆที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่แอฟทักษอรแล้วก็พี่ก้อง สหภาพนะครับผม สหรัฐ นะผมได้รู้สึกว่าพี่ก้อง สหภาพนะครับผม สหรัฐ
พี่ก้องนี่ก็คือเป็นนักแสดงแบบว่าเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ต้นๆที่หลายๆคนรู้จักแล้วก็น้อยคนที่จะไม่รู้ชื่อของพี่ก้องนะคะแล้วพี่เอิร์ธก็คือเรียกผิดจริงๆแล้วต้องเป็นพี่ก้องสหรัฐแต่พี่เอิร์ธพูดว่าพี่ก้องสหภาพและถามว่าใครที่ชื่อว่าสหภาพคะ ใครคะอ๋อมิกซิลนั่นเองนะคะน้องมิกซิลของพี่เอิร์ธนั่นเองนะคะก็คือใจเราอ่ะไม่ใช่ของเราแหละ <laughs> ใจเราอ่ะไม่ใช่ของเราแหละดิเอิร์ธใจดิเอิร์ธก็คือเป็นแบบหัวใจสหภาพนะก็แบบ ไม่รู้ว่าลอยไปถึงไหนถึงได้พูดชื่อของน้องออกมานะคะทุกคนหลายๆคนก็คือแซวนะหลายๆคนก็คือมาแซวติดแฮชแท็กไปเลยว่าแบบเอ้ยพี่เอิร์ธก็คือพูดเป็นก้องสหภาพนะคะแล้วน้องมิกอะก็ได้มา quote tweet ที่แฟนคลับเขากับตัดช่วงหนึ่งที่พี่เอิร์ธพูดชื่อของพี่ก้องสหรัฐผิดเป็นก้องสหภาพลงมาทวิตด้วยเนาะน้องวิเขาก็ quote tweet แล้วก็หัวเราะแบบฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็โอ๊ยแล้วก็แท็กชื่อพี่เอิร์ธนะคะไปเลยนะคะอ่ะเอิร์ธ เธอเรียกเป็นชื่อฉันหรอน้องมิกเขาก็แท็กไปเลยนะคะ ซึ่งพี่เอิร์ธเขาก็ไม่ได้มาตอบอะไรนะทุกคนมีบ้านเบสของพี่เอิร์ธนะคะเขามาบอกว่าขาดหนูไม่ได้หัวใจพี่ขอสหภาพนะคะ ขาดไม่ได้จริงๆน้องคนนี้ถึงแม้เรื่องนี้น้องมิกจะไม่ได้ร่วมแสดงด้วยนะคะแต่ในตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็คือ <laughs> ก็นั่นแหละ ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสหภาพอย่างที่บ้านเบสบอกจริงๆนะคะทุกคนซึ่งเหตุการณ์ประมาณนี้มันไม่ได้เกิดแค่ครั้งนี้ครั้งแรกอย่าง ประมาณ2ปีเนาะ2ปีที่แล้วก่อนที่จะมีพินัยกรรม ก่อนที่จะมีนิทานพันดาวนะคะทุกคนก็คือพี่เอิร์ธเนี่ยเขาก็ได้แบบมาสัมภาษณ์ด้วยเหมือนกันนะคะพูดว่าจะได้เล่น ซีรีส์อีกเรื่องนึงเป็นแนววายเนี่ยแหละแล้วตัวเองก็เล่นเป็นทหารนะคะที่มาได้พบรักกับหมอเอ๊ะ พบรักกับหมอ ถ้าเรื่องนิทานพันดาวทุกคนอย่างที่เรารู้กันนะคะบทเดิมเลยดั้งเดิมของในนิยายก็คือเป็นทหารนะถูกแล้วนะคะพี่เอิร์ธไม่ผิดเป็นทหารถูกแล้วแต่พอมาเป็นซีรีส์เขาจะมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบเขาเรียกว่า ผู้พิทักษ์ป่าใช่ไหมก็จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้อะไรอย่างนี้แต่ว่าณตอนนั้นบทมันยังไม่ได้เปลี่ยนไงพี่เอิร์ธก็พูดประมาณว่าแบบผมเล่นเป็นทหารมาพบรักกับหมอแต่ว่าบทของครูเทียนเนี่ยในนิยายเนี่ยก็คือเป็นครูนะคะไม่ได้เป็นหมอ ในไม่ว่าจะเป็นในบทนิยายหรือซีรีส์ก็คืออาชีพเดิมเลยนะก็คือเป็นครูนั่นเองแต่ก็อย่างที่บอกว่าหัวใจขอสหภาพนะคะ พิรพัฒน์หัวใจสหภาพของแท้เลยก็คืออันนี้ก็คือใจลอยไปถึงไหนอีกแล้วนะคะก็เลยแบบพูดผิดแทนที่จะพูดว่ามาพบรักกับครูก็กลายเป็นว่ามาพบรักกับหมอเพราะว่าพี่เอิร์ธเนี่ยเขาเรียกน้องมิกว่าหมอเนาะเพราะว่าน้องมิกก็เรียนหมอเนาะเรียนหมอสัตวแพทย์พี่เอิร์ธเขาเลยจะชอบเรียกน้องมิกว่าหมอ รู้สึกจะเป็นเมื่อก่อนจะเรียกหมอบ่อยแต่เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยได้ยินเรียกหมอแล้วแหละอาจจะสนิทขึ้นก็เลยเรียกชื่อซะมากกว่าเนาะ
อันนี้ค่ายนอกเป็น Infinity นะครับที่เป็นค่ายนอกถ้าค่ายในเป็นนิทานพันดาวครับ จริงๆทำที่ต่างประเทศก็ไม่เยอะหรอกครับ ไปแค่เดือนเดียว ที่ไทยก็น่ารักไวยใสอะไรอย่างเงี้ยครับจากผลงานที่ผ่านมานะ แต่ล่าสุดเนี่ยเราจะถ่ายในป่า แล้วผมเป็นทหาร ไปรักกับหมอ เอ้ยไม่ใช่หมอดิหมอวะ ไม่ได้หมออะไรอันนั้นมันในมิก <laughs> ไปรักกับคนที่เป็นโรคหัวใจ เออ
ก็เป็นประมาณนั้นไปว่าหัวใจพิรพัฒน์เป็นของสหภาพมาเนิ่นนานกาเลแล้วนะทุกคน <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนโมเมนต์ก็มาเบาๆแบบกรุบกริบเนาะแล้วก็คิดว่าโมเมนต์ก็คงจะมาอีกเรื่อยๆนั่นแหละทุกคนถ้ามีโมเมนต์อะไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดไปนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย